สวัสดีครับเกม
สวัสดีครับผม
gameplay นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Product On Shelf Story วันนี้ gameplay คนเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมก็คืออาจารย์ก๊อฟครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ก๊อฟครับผม
อาจารย์ก๊อฟคือเป็นใครมาจากไหนบ้างครับเนี่ยเผื่อใครบางคนอาจจะแบบว่า
อ่า
อี พี ที่แล้วฟังไม่ทัน
อ่าครับผมเป็นอาจารย์นะครับประจำอ่าสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานะครับอยู่กลุ่ม อาหารและโภชนาการครับผมนะครับก็อ่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอาหารกินอย่างไรให้ให้ถูกหลักโภชนาการนะครับผม
นั่น เหมาะกับ topic ที่แล้วนะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ฟัง topic ที่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะกลับไปฟังหน่อยนะครับเพราะว่า topic ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง superfood
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย superfood เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะโฟกัสในเรื่องของสุขภาพหุ่นเพรียวเพราะฉะนั้น
อ่าครับ
topic วันนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนเดิมเพราะว่าปีใหม่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับผมมีเป้าครับมีเป้า
ปีใหม่แล้วอ่ะผมก็มีเป้าครับทุกคนมีเป้าหมดเลยนะฮะแต่ว่าเป้าหมายที่หมายถึงเนี่ยหมายถึงว่าปีใหม่แล้ว
มีเป้า ครับ ฮะ
เราก็มีเป้าหมายใหม่ๆที่ทุกคนนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เพื่อนๆผมเนี่ยก็จะมีเป้าหมายว่าปีนี้ฉันจะต้องลดความอ้วนให้ได้กี่กิโลกี่กิโลกี่กิโล
ทำไมครับ อ่า เป็นไงครับ
ซึ่งเราก็จะเข้าสู่โครงการผอมพรุ่งนี้ครับอาจารย์ก็คือ
อ่าทำไมครับ
วันนี้กินไปก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยลดแล้วพอวันถึงวันพรุ่งนี้
ใช่ ก็
ก็กินอีกแล้วก็พรุ่งนี้ก็ลดใช่ครับก็คืออันนี้เนี่ยเป็นโครงการหัวหน้าโครงการก็คือโปรดิวเซอร์ของผมนั่นเองนะฮะเพราะว่าเขาก็จะพาผมไปกินอะไรแบบนี้ตลอดเลยนะครับผมก็จะต้องเข้าโครงการแบบเดียวกันแต่วันนี้นะครับในเมื่ออาจารย์มาแล้วเป็นนักโภชนาการด้วยนะฮะอาจารย์ที่สอนใช่ไหมครับ
ถัดไปเรื่อยๆ ครับผม ครับผม ครับผม
เข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าเป้าหมายในการลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มันมีกี่วิธีบ้างคือผมได้ยินมาเยอะมากมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการนับแคลการตุ๊ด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 เยอะแยะไปหมดกินคลีนคีโต
ครับผม อ่ากินคลีนคีโตตอนนี้มีคีโตอ่ามีคีโต
ใช่ เพราะนั้น
ค่อนข้างจะหลากหลาย
เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีไหมอาจารย์ว่าวิธีการนับแคลเนี่ยมันดีไม่ดีคือผมเนี่ยเคยนับแคลมาก่อนอาจารย์ก็นับไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ใช่หนึ่งสองสามแล้วก็กินเหมือนเดิม
ครับเป็นไงครับ หนึ่งสองสาม ครับ
นับอ่ะกินเหมือนเดิมเค้กอ๋อรู้ว่าเค้กเนี่ยก้อนหนึ่งมันแคลเยอะมากแต่ก็กินเหมือนเดิมครับก็คือนับไปอย่างนั้นแหละ
ครับ อ่านับนับให้เป็นเป็นเหมือนให้รู้สึกว่าเรานับ
ให้นับ
ครับผม
แต่ก็กินเหมือนเดิมครับเพราะนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
อ่า อ่าจริงๆแล้วนับแคลต้องต้องดูก่อนแคลแคลคืออะไรแคลคือหน่วยพลังงานนะครับหน่วยพลังงานตัวหนึ่งซึ่งแคแคลอรี่ชื่อชื่อเต็มๆของเขาคือแคลอรี่นะครับแคลอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยพลังงานเวลาเราเราพูดถึงการลดน้ำหนักนะครับการลดน้ำหนักเนี่ยตัวแคลอรี่เนี่ยมันคือหน่วยความร้อนนะครับมันคือหน่วยความร้อนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเรากินอาหารเราจะรู้สึกว่าเราอุณหภูมิร่างกายมันมันสูงขึ้นแสดงว่าร่างกายเราเผาผลาญ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ
อ่านั่นแหละครับก็คือมามาสู่ตัวแคลอรี่แต่แคลอรี่นะครับมีเพื่อนของเขาก็คือจูล นะครับโดยส่วนใหญ่แคลอรี่
อุ้ย ชื่อน่ารักจังเลย
ใช่นะครับแคลอรี่เนี่ยจะเป็นหน่วยนับพลังงานในในแถบนะครับประเทศไทยนะครับแถบทางตะวันออกนะครับแต่ถ้าทางตะวันตกจะใช้เป็นจูลหรือกิโลจูลนะครับแต่มันเทียบกลับไปกลับมาได้
ครับ ครับ อืม
นะครับผมแต่แคลอรี่ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญเวลาเราพูดถึงการออกกำลังกายพูดถึงการกินพูดถึงทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเราเราจะพูดถึงแคลอรี่หรือกิโลแคลอรี่นะครับเราน่าจะเคยเห็นนะครับในฉลาก
ครับ อืม ใช่ครับ
อาหารฉลากโภชนาการพวกนี้จะมีเรื่องของของแคลอรี่อยู่เสมอ นะครับ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่คนหนึ่งที่ชอบอ่านฉลากเหมือนกันเลยนะ
อ่า อ่านเข้าใจไหมครับต้องถามก่อน
เข้าใจบ้างครับเข้าใจว่าแคลมันเยอะแต่ก็กินอยู่ดีครับ
อ่า อ่านให้รู้ว่ามีถูกไหมครับ
อ่านให้รู้ว่ามีใช่ครับ
อ่าจากดังนั้นเนี่ยตัวแคลอรี่นะครับก็เลยมีความสำคัญนะครับว่าคนที่ต้องควบคุมน้ำหนักหรือว่าคนที่อยากอยากจะลดน้ำหนักนะครับหรือพูดถึงอะไรต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการการดูแลตัวเองเนี่ยเขาก็จะพูดถึงการนับแคล
ครับ อืม ผมเคยได้ยินว่าแคลเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับแล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างเช่นขนาดรูปร่างน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็อายุด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับปัจจัยโอ้โหมากเลยแคลดูตั้งแต่เพศ
ครับ
ช่วงอายุ ช่วงของสุขภาพเป็นคนปกติเป็นคนเป็นโรคหรือรวมถึงโรคต่างๆก็มีระดับนะครับดังนั้นเนี่ยแคลอรี่เนี่ยถ้าเรารู้เราใช้ได้ตลอดชีวิต
อืม อ๋อ
อ่าครับผมเราเราสามารถเลือกทานอาหารได้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เลยโอ้โหเป็น topic ที่น่าสนใจนะครับว่าตัวแคลอรี่เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองแค่ว่านับแค่เราได้พลังงานมากหรือพลังงานน้อยแต่หัวใจสำคัญของแคลอรี่คือต้องสมดุล
ครับ ครับ อื
อ่าต้องสมดุลนะครับคำว่าสมดุลคืออะไรหมายถึงว่าเรากินสมมติวันหนึ่งเราต้องกิน
ม
อ่านะครับโดยเฉลี่ยตอนนี้ที่ที่ที่เรารู้จักกันก็คืออ่า สองพัน กิโลแคลอรี่
ครับ
ครับผมถ้าสมมุติว่าผมนะครับกิน สองพัน ใช้ สองพัน คือ สมดุลคำว่าใช้หมายถึงว่าเราเดินวิ่งนะครับหรือออกกำลังกายพวกนี้เราเรียกเราใช้พลังงานแต่ถ้าผมกินน้อยกว่า
ครับ
นะครับน้อยกว่า สองพัน ผมกินไป หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ไป สองพันสามร้อย เป็นไงครับ
ผอม
อ่าน้ำหนักลงแต่ในทางกลับกัน กินไป สามพัน ใช้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เกิดอะไรขึ้นครับ
ตุ้ยนุ้ย
อ่าสิ่งสำคัญทำไมถึงเวลาเรากินเกินแล้วร่างกายเราอ้วนขึ้นเพราะร่างกายเราเปลี่ยนทุกอย่างนะครับเก็บสะสมอยู่ในรูปของไขมัน
อ๋อ
อ่าครับผมมันก็เลยมาเป็นส่วนสำคัญของ topic ในวันนี้
ซึ่งผมว่า topic นี้สำคัญมัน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 น่าสนใจมากๆนอกจากคนที่ฟังแล้วอยากจะลดความอ้วนก็จะมีกลุ่มบางคนที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการฟัง
ครับ ถูกต้องครับ
podcast topic เรื่อง
นับแคล
นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ว้าว น่าสนใจจัง
น่าสนใจมาก ครับผมถามว่าเราไปเดินในในท้องตลาด
ครับ
เราก็จะเห็นเขาเขียนอยู่ถูกไหมครับอ่าสี่ร้อยแคลสองร้อยแคลสามร้อยแคลหรือว่านะครับหรือว่าอ่าพูดถึงนะครับ serving size ต่างๆ serving size คือหน่วยบริโภค
ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็น topic สำคัญหนึ่งอย่างเหมือนกันซึ่ง
ครับ
มันสามารถอธิบายขยายได้นะครับว่าเฮ้ยเวลาเราอ่านฉลากโภชนาการโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างเชฟเชฟอ่านฉลากโภชนาการยังไงครับ
เอ่อ อ่านภาษาไทยที่เขามีเขียนอยู่
อ่าอ่านแล้วอ่าน
แล้วก็อ่านภาษาอังกฤษด้วย อ่านที่มันมีสีขาวๆอะครับ
ด้านหลังด้านหลังเห็นเป็นกรอบตัวตัวเล็กๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมหรือว่าด้านหน้าเห็นเป็นกรอบอยู่นะครับสี่กรอบนะครับอันนั้นก็คือเป็นเป็นฉลากโภชนาการแต่ฉลากโภชนาการในปัจจุบันมันมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวเราอันเนี้ยเราวันนี้เราแตะแค่เรื่องของนับแคลเฉยๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการนับแคลเรานับอะไร
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าเรานับอะไรนะครับเพราะว่าการนับแคลเนี่ยอาหารที่เรากินแล้วให้พลังงาน
ครับ
นะครับลองทายซิว่ามีอะไรบ้าง
มีโปรตีน
อ่ามีโปรตีน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
ไขมัน
อ่าไขมันนะครับมีสามตัวนะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันพวกนี้เนี่ยทานเข้าไปแล้วเราคิดเป็นพลังงาน
ครับ
แต่ตัว superfood ทานแล้วไปเข้าไปแล้วพวกนั้นเนี่ยเราไม่คิดพลังงานเพราะพวกนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มสารอาหารรองใช่ครับวิตามินเกลือแร่นะครับพวกวิตามินเกลือแร่นะครับพวกนี้เราไม่คิดพลังงานวันนี้เนี่ยกลุ่มคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเราเรียกว่าสารอาหารหลัก
วิตามินหรือเปล่าครับ ครับ
ครับผมสารอาหารพวกนี้เนี่ยมีผลกับร่างกายเพราะคิดนับแคลได้นับแคล
อืม
อ่านะครับเราก็เลยมาสู่ว่าเฮ้ยการทานคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันถ้าทานไม่สมดุลแคลหรือว่าแคลอรี่ก็จะเกินอย่างน้ำอัดลมที่เขาเขียนว่าไม่มีพลังงาน
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าไม่มีพลังงานจริงไหม
จริงไหมครับอาจารย์
อ่าต้องอ้างอิงกฎหมายหน่อยนึงกฎหมายจะระบุได้ว่าการไม่มีพลังงานจะต้องมีต่ำกว่าเท่าไหร่
ครับ อ๋อ
อ่าถามว่าอาหารที่เราทานทุกอย่างนะครับมีพลังงานไหม
ครับ
นะครับมันให้พลังงานแต่แต่มีข้อยกเว้นบางทีมันน้อยมากจนทางกฎหมายบอกว่าไม่สามารถคิดพลังงานนะครับให้อ้างอิงว่าเป็นศูนย์ขึ้นมาได้ครับผม
อืม ครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แตะเรื่องของพลังงานอะไรไปเยอะมากนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าวิธีการใช้พลังงานให้หมดไปแบบที่อาจารย์บอกว่าทำให้มันสมดุลนะครับ
ครับ
คือมันก็มีความเชื่อผิดๆมากๆเลยเกี่ยวกับการลดความอ้วนเนอะ
ครับ ครับ
อย่างแรกเลยก็คือการลดความอ้วนต้องลดอาหารจริงหรือเปล่า อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราอาจจะต้องกินแค่แบบ หนึ่งพันห้าร้อย แต่จริงๆแล้วร่างกายเราเผาผลาญได้ สองพัน อะไรแบบเนี้ยเราเลยต้องอดอาหารแต่ถ้าเกิดว่าเราลดเหลือ
อืม ครับ
ห้าร้อย ล่ะ
อ่าได้ไหม
ได้ไหม
อ่านะครับคราวนี้ร่างกายเราอะครับโดยปกติร่างกายเรามีการเผาผลาญขั้นต่ำการเผาผลาญขั้นต่ำของร่างกายอยู่ที่ประมาณพันหนึ่ง
ครับ
ถ้าปรากฏว่าเรากินต่ำกว่าพันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบเผาผลาญร่างกายเราจะพัง
อืม
บางคนลดพลังงานลดไปมากๆมากๆมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายต้องยอมรับอย่างว่าร่างกายเราปรับตัวได้
ครับ
ถ้าเรากินลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆการเผาผลาญร่างกายเราก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนถึงจุดที่
ครับครับ
อาจจะเป็นวิกฤตกับร่างกายครับ
ครับ คือมันน่าจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดอะไรนะเบต้าซึมใช่ไหมครับ
เมตาบอลิซึมนะครับเมตาบอลิซึม
คือผมเคยได้ยินมาว่าเหมือนร่างกายเนี่ยมันสามารถปรับสมดุลแล้วก็คอยระแวดระวังให้กับร่างกายของตัวเราเอง คืออย่างเช่นคนที่อดอาหารบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะตกใจว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่กินอาหารแล้ววะทำไมคุณไม่กินอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา พอเรากินอะไรเข้าไปในปากร่างกายก็จะรีบเก็บเอาไว้นะครับเพื่อที่จะสะสมเอาไว้ในอนาคตว่าถ้าฉันรู้ว่าคุณไม่กินอาหารอีกนะฉันจะเก็บอีกฉันจะเก็บอีกทำให้เมตาบอลิซึมเมตาบอลิซึมของเราเนี่ยนะครับลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ
เก็บ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ เมตาบอลิซึมครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
พอถึงเวลาปุ๊บก็จะเกิด yoyo effect ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับอันอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ที่ที่
ดูมีความรู้นะฮะ
ที่น่าน่าสนใจเพราะว่าบางทีคนเนี่ยกินเราเราเราเชื่อประเด็นแรกว่าการลดน้ำหนักก็คือการอดอาหาร
ครับ
อ่าแต่ถามว่าอย่าง อย่างที่เชฟบอกว่าการอดอาหารลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่งผลกับการปรับสภาพของร่างกาย
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การอดอาหารแต่ต้องจัดสารอาหารให้เหมาะสม
ใช่ครับ นี่นั่นถูกต้องเลยนะฮะแล้วก็คือผมมาเคยได้ยินมาอีกอันหนึ่งก็คือวิธีการลดความอ้วนที่เขาจะแบ่ง
อ่าครับ
สารอาหารแบ่งอาหารให้เป็นมื้อย่อยๆเยอะๆเพื่อเพิ่มเม็ด
ย่อยๆครับ เมตาบอลิซึม
เมตาบอลิซึม
อ่าอันนั้นเนี่ยนะครับ เวลาเวลาการลดน้ำหนักไปสักพักหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายเราปรับตัวได้แล้วอันนี้เมื่อร่างกายเราปรับตัวได้เราจะทำยังไงล่ะเราก็ต้องกระตุ้นเหมือนหลอกร่างกายต่อว่าเฮ้ยเราจะต้องทำให้การเผาผลาญของร่างกายมันเพิ่มสูงขึ้นอีกนะ
ครับ
การเพิ่มสูงขึ้นของร่างกายมีหลายวิธีการไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณพลังงานที่ทานหรือการแบ่งเป็นมื้อย่อยๆ
อ่า อืม
นะครับการแบ่งเป็นมื้อแต่การแบ่งเป็นมื้อย่อยๆเนี่ยมีข้อดีและข้อเสีย
ครับ
นะครับมีข้อดีและข้อเสียซึ่ง
อ่า
ซึ่งการแบ่งเป็นมื้อย่อยๆถ้าปรากฏว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวลาเราแบ่งเป็นมื้อย่อยร่างกายเรากระเพาะอาหารจะถูกกระตุ้นให้หลั่งกรดอยู่ตลอดเวลามันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับบางคนที่มีภาวะกรดไหลย้อน
ครับอืม อ๋อ
อ่านะครับหรือว่าเป็นภาวะของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับระบบการย่อยต้องต้องดูแต่ละคนอีกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนสำคัญ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วมันก็คงจะเป็นเหมือนกับการแอบหลอกร่างกายเล็กๆว่า
ถูก
น้องไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวให้กินอีกเดี๋ยวให้กินอีก่
อ่า ใช ครับ
อย่างงี้เขาก็จะแบบว่าเออฉันไม่เก็บอาหารแล้วเพราะว่าเจ้านายฉันให้กินเยอะๆบ่อยๆอย่างงี้
อ่าครับ ใช่
โอเคมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากมากๆเลยนะคือ ให้กินผลไม้เยอะๆครับ
อ่าผลไม้ให้อะไรครับ
ผลไม้ให้น้ำตาลครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้รายละเอียดอันนี้เพิ่มเติมสามารถฟัง podcast ครั้งที่แล้วได้เนาะ
อ่า ครับผลไม้ให้น้ำตาลนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าการกินน้ำตาลเยอะดีไหมครับ
ดีครับมันอร่อย
อ่าน้ำตาลคือสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวที่
ครับ อา
ดูด่ซึมได้
ครับ
ไว นะครับดูดซึมได้ไวดังนั้นเนี่ยการกินผลไม้รสหวานเยอะก็จะให้คาร์โบไฮเดรตให้พลังงานเหมือนกัน
อืม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมของ คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนนิดนึงนะฮะคืออันนี้ผมเคยได้ยินมาว่า
อ่า อ่า
เชิงเดี่ยวเนี่ยมันย่อยง่ายเข้าไปสะสมในร่างกายง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเชิงซ้อนเนี่ยเขาจะใช้เวลาหน่อยนึง
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราสะสมได้น้อยกว่าอาจารย์ช่วยขยายตัวนี้ให้นิดนึงได้ไหม
ครับ อ่าครับนะตามตามที่ปูประเด็นมานะครับว่าจริง
โอเคพอแล้วครับอาจารย์เพราะว่านิดเดียวพูดเล่น
อ๋อนิดเดียวนะครับโอเคจบงั้นจบเลย
<laughs> พูดเล่นครับอาจารย์ต่อเลยครับ
ครับ คือคือก็คือเชิงเดี่ยวอย่างที่บอกก็คือถูกต้องนะครับโดยปกติก็จะเป็นพวกน้ำตาลอะไรที่ย่อยสลายไว
ครับ
อ่าผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเรากินชาอ่าหรือเครื่องดื่มที่หวาน
ครับ
นะครับเราใช้ระยะเวลาในการย่อยประมาณยี่สิบนาทีก็หมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าปรากฏว่าเรากินข้าวกินขนมปังที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
ครับ
เราจะใช้ระยะเวลามากกว่ายี่สิบนาที ดังนั้นถามว่า
อืม
อันไหนดีกว่ากัน
ไม่ทราบครับ
อ่าไม่ทราบนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นน้ำตาลย่อยเร็วน้ำตาลในเลือดก็จะขึ้น
ครับ
เร็วแต่ถ้าย่อยช้าน้ำตาลในเลือดก็จะขึ้น
ช้า
ช้าดังนั้นเมื่อขึ้นช้าการดึงพลังงานไปใช้ก็จะ ค่อยเป็นค่อยไป
นั่นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
อ่านะครับ
พอพูดถึงเรื่องคาร์โบไฮเดรตแล้วเนี่ยผมก็นึกถึงอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ครับอาจารย์คือแบบคีโตครับ
อ่าคีโต
คือเป็นช่วงหนึ่งที่มันเทรนด์มากๆเลยนะที่หลายๆคนเนี่ยกินคีโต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 กันนะฮะ
ตอนนี้
ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าคีโตเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าลดแป้งลดแป้งลดแป้งแต่ผมก็ได้ยินมาว่าการลดแป้งเนี่ยมันไม่ดีนะเพราะว่ามันทำให้สมองของเราเนี่ยไม่ทำงาน
ครับ อ่ามีสองประเด็นนะครับก็คือ
ครับ
คีโตเป็นเทรนด์การลดน้ำหนักประเภทหนึ่งซึ่งคีโตเนี่ยนะครับมันชื่อเต็มๆของมันก็คือ
ครับ
ketogenic diet
อืม
ก็คือการที่ร่างกายเราไม่กินแป้ง
ครับ
ครับร่างกายไม่กินแป้งสิ่งที่เกิดขึ้นร่างกายดึงไขมันมาใช้เมื่อดึงไขมันมาใช้ไขมันจะเผาผลาญเป็นสารตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า ketonic ketonic เป็นกรด มีผลเสียกับพวกสมองระบบประสาทเพราะว่ามันจะไปกดการทำงานทำให้บางทีเราหายใจเราได้กลิ่นคีโตนออกมาบางคนถ้ากินคีโตนบ่อยๆลองไปอยู่ใกล้ๆสิ่งที่ได้ก็คือจะได้กลิ่นคีโตน
ครับ เป็นกลิ่นยังไงเหรอครับอาจารย์
กลิ่นจะ อ่ากลิ่นจะ มันจะเป็นลักษณะเฉพาะมันจะเป็นกลิ่นสารสารเคมีมันจะเหม็นๆหน่อย นะครับมันจะ
ว้าว
อันนี้อันนี้คืออันตรายนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองเราจะถูกกดด้วยกรดตัวนี้นะครับแต่แป้งเนี่ยนะครับเวลาเรากินแป้งลงไปเนี่ยแป้งจะเป็นแหล่งพลังงานหลัก
อืม
อ่านะครับถ้าคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันโดยปกติแล้วเนี่ยแป้งจะเป็นแหล่งพลังงานหลักในร่างกายดังนั้นถ้าเราตัดแป้งลดแป้งไปเลยร่างกายจะดึงไขมันมาใช้กับดึงโปรตีนนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้คนที่เป็นคีคนที่กินคีโตนในในระยะยาวจะเดินแบบเบอร์เบอร์
ครับ อืม อ๋อ
อ่าเพราะว่าอ่ากรดในอ่ากรดคีโตนิกเนี่ยในร่างกายมันจะเยอะขึ้น
ครับแปลว่าจริงๆมันควรจะกินแป้งบ้างใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม มันมันมันควรที่จะกินคีคีโตนิกนะครับแนะนำว่าไม่ได้แนะนำให้ทำเองต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์หรือนักโภชนาการหรือคนที่มีความรู้เพราะว่ามันจะส่งผลผลเสียกับกับร่างกายได้แต่คราวนี้คีโตนเหมาะสำหรับการลดน้ำหนักระยะสั้น
อืม อืม สำหรับคนรีบ
อ่า รีบสมมุติว่าภายในสองสัปดาห์อยากลดลงสามโลอย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้สูตรนี้ได้แต่แนะนำให้อยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับอันนี้อันนี้เน้นย้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นมีมีโทษด้วยนะครับตัวเขาเอง
ครับ อืม
แต่การลดน้ำ การกินแป้งลงไปนะ
ครับ
การกินแป้งลงไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้คีโตนในร่างคือร่างกายดึงแป้งมาใช้ได้คีโตนในร่างกายจะถูกขับออกได้นะครับไม่ได้ค้าง
โอเคครับ ครับ อืม แล้วนอกจากวิธีการลดแป้ง บางคนก็จะเชื่อว่า งั้นลดไขมันไปเลย ไม่กินไขมันไปเลย
ดีไหมครับ
ไม่ดีครับอาจารย์ เพราะว่าเหมือนผมเคยได้ยินว่ามันมีวิตามินหลายตัวมากๆที่จะถูกละลายด้วยไขมัน
ไขมันมีอะไรบ้างครับ
มี วิตามิน เค ครับ
ครับมีอะไรอีก
อีดูมีความรู้นะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
มีสี่ตัวครับ
วิตามินซีครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ วิตามินดีครับ
ถูกต้องครับวิตามิน้ดี
เย ถูกสองตัวแล้วอาจารย์ช่วยเฉลยอีกสองตัวนะครับ
มีอีกสองตัวนะครับมีมี E กับ A นะครับ
E กับ A ครับ
สี่ตัวนะครับ A D E K นะครับที่เราท่องที่เราถูกท่องมา
ครับ
เป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันดังนั้นเนี่ยการกินกลุ่มอาหารที่เป็นไขมันคือช่วยทำให้วิตามินพวกนี้ละลายได้ดี
อืม
อ่าเมื่อวิตามินวิตามินมีข้อดีข้อเสียครับข้อดีนะครับโดยส่วนใหญ่แล้ววิตามินจะช่วยเกี่ยวกับการทำงานต่างๆของร่างกายอย่าง
ครับ
เอ เอ เกี่ยวกับตาอย่างเงี้ยเกี่ยวกับโครงสร้างผิวหนังอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยวิตามินมีข้อดีนะครับดังนั้นวิตามินกลุ่มที่ละลายในไขมันถ้าปรากฏว่าไม่กินไขมันเลยวิตามินพวกนี้ก็จะ drop ลงไปด้วย
อืมละลายได้ไม่ดีใช่ไหมฮะ
อ่าและสิ่งสำคัญ อ่าละลายได้ไม่ดีหรือไม่สามารถเก็บ
ครับ
สะสมในร่างกายได้หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัดไขมันไปเลยเนี่ยเซลล์ของเรามีไขมันหุ้ม
ครับ
ดังนั้นไขมันในเซลล์ถูกดึงออกดึงออกดึงออกหน้าเราก็จะเริ่มเป็นคน เหี่ยวขึ้น
โอ้ ผมก็ว่าพอเวลาผมอ้วนแล้วหน้ามันเต่งตึงยังไงก็ไม่รู้
อ่า อ่าอันนั้นมันอ่านะครับแต่ถ้าแบบผอมมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าก็จะ คือเราเรียกว่ามันไม่ไม่มีมี
คอลลาเจนเหรอ
ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่คอลลาเจนครับน่าจะไม่ดูชุ่มชื้น
น่าจะไม่ดูชุ่มชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าเราจะต้องหาสมดุลของอาหาร
ใช่ครับอันเนี้ย ถูกต้องครับ
ให้ดีนะครับในการลดความอ้วนคือถ้าเกิดว่าเราลดอะไรไปอย่างแบบหักดิบเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะรู้มากๆเลยนะครับก็คือกินอาหารมังสวิรัติช่วยลดความอ้วนได้จริงป่ะครับอาจารย์
ใช่ อ่าอาหารมังสวิรัติของเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่อาหารมังสวิรัติก็คือจะลดการทานเนื้อสัตว์
ครับ
ลงโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปทานพวกผัก หรือว่าโปรตีนที่มาจากตัวพวกพืชนะครับหรือว่าถั่วแต่ถ้ากินไม่เหมาะสมก็อ้วนได้มีค่าเท่ากันดังนั้นเนี่ยการการทานมังสวิรัติเป็นแค่ตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับในการทานแต่การที่จะทำให้สามารถลดน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมคือต้องกินให้สมดุลระหว่างแป้งเนื้อสัตว์แล้วก็ไขมันนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราทานเหมาะสมพลังงานเหมาะสมใช้พลังงานเหมาะสมเราก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้
ครับ อืม อย่างนี้นี่เองนอกจากว่าในเรื่องของความเชื่อผิดๆในการลดความอ้วนแล้วเนี่ย
ครับ
การกินอาหารเสริมนะที่เป็นตัวช่วยในการเผาผลาญหรือยาลดน้ำหนักเนี่ยคือผมเคยได้ยินมาเยอะมากๆเลยนะครับว่ามันจะเกิดอาการ
ครับ
yoyo effect หรือสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับอย่างแบบบางทีนะครับที่เขากินพวกเม็ดคาเฟอีนนะครับเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากอาหารหรือว่า
อืมอืม ครับ ครับ
เพิ่มการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือตอนกลางคืนนอนไม่หลับครับ
ใช่ก็เม็ดเม็ดคาเฟอีนคาเฟอีนมีผลกระตุ้นอัตราการเมตาบอลิซึมอัตราการเผาผลาญจริง
ครับ
แต่ต้องทานในโดสที่สูงพอสมควรก็ไปส่งผลกับการนอนไม่หลับ
อืม อ่า
อ่านะครับก็จะมีผลมีผลข้างเคียงหรือว่า อาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับลดน้ำหนักบางตัวเช่นผลส้มแขกอย่างเงี้ยมีผลได้เป็นยาระบายก็จะทำให้การระบายดีขึ้นแต่อ่า
ครับ อ่า สูญเสียน้ำใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่การการอันนั้นคือภาวะท้องเสียคือระบายดีขึ้นแต่ถ้าระบายมากเกินไปร่างกายก็สูญเสียน้ำก็ส่งผลต่อภาวะขาดน้ำอาจจะส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีนะครับคราวนี้
ครับ อืม
หรือว่ายายายาลดน้ำหนักโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มที่ ไปบล็อกการดูดซึมพวกแป้งและน้ำตาล
ครับ
ครับกับกลุ่มที่เร่งไม่ให้ไขมันดูดซึมแล้วก็ขับไขมันออกนะครับพวกนี้ก็จะจะเป็นกลุ่มยาที่เราใช้นะครับแต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
อืม ครับ
ครับผมไม่สามารถที่จะ ซื้อมาทานได้นะครับ
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงแต่ว่าเพียงแค่เราจะต้องรู้วิธีการกินโดยการได้รับคำแนะนำจากแพทย์อะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ ครับแต่แต่ผม แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะการอ้วนนะครับหรืออ้วนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของพฤติกรรม
อืม
นะครับพฤติกรรมพฤติกรรมของเราเนี่ยก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย เราโอ้โหกว่าจะเราเราได้น้ำหนักขึ้นมาเป็นโลโลนี่เราต้องใช้ระยะเวลาถูกไหมครับจากการกินดังนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็คือแก้ที่พฤติกรรม
ครับ อืม โอเคคือนอกจากวิธีการกินแล้วเนี่ย
อ่านะครับ
อย่างที่อาจารย์พูดว่าพฤติกรรมเนี่ยก็คือรวมถึงการออกกำลังกายด้วย
ถูกต้อง
มันมีความเชื่อหนึ่งนะครับที่อาจจะคิดว่าวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องยกเวทหรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ลดน้ำหนักคือแต่ก่อนนะครับผมเคยน้ำหนัก
ครับ
เก้าสิบ
ครับ
โลเลยนะอาจารย์ แล้วก็คือผมใช้วิธีการ cardio ไปด้วยแล้วก็
อ่า
weight ด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยไปอ่านมาว่าการเล่น
ครับ
weight หรืออะไรแบบเนี้ยหลังจากที่เราเล่นแล้วเนี่ยมันจะมี after burn effect นะครับก็คือการที่ร่างกายของเรายังจะมีการเผาผลาญอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ถูก ครับ
แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยยิ่งมันเยอะมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีการเผาผลาญของพลังงานในร่างกายของเราเยอะมากด้วยอาจารย์ช่วยขยายตรงนี้ให้นิดนึงครับ
ครับ อ่าครับก็คือ หลักการลดน้ำหนักนะครับก็คือการทำให้พลังงานนะครับถูกเผาผลาญได้มากกว่ากินนะครับหลักการมีเท่านี้เลยแต่การที่พลังงานถูกเผาผลาญได้ก็คือเพิ่มกิจกรรม
ครับ อืม ครับ
เพิ่มการออกกำลังกายการออกกำลังกายนะครับมีสองรูปแบบหลักๆเราเรียกว่า cardio นะครับกับ weight training cardio คือทำให้หัวใจเรา
เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เต้นเต้นหัวใจเราก็เผาผลาญก็เกิดการเผาผลาญพลังงานนะครับพลังงานมาใช้
อย่างนี้แปลว่า อย่างนี้แปลว่าถ้าสมมติว่าเราแบบว่าไปเจอคนที่เราแอบชอบแล้วเราก็แบบ
อ่า
เขินอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอันนั้นคนละอย่างนะครับ
อ๋อมันคนละอย่างเหรอครับ
ครับอันนั้นคืออะดรีนาลีนหลั่งคนละ
อันนั้นนี่ อ๋ออันนั้นใช้แคลไหมครับ
แต่แต่การออกกำลังกายการออกกำลังอันนั้นอันนั้นไม่เกิดการเผาผลาญพลังงานแต่อาจจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างอื่น
อ๋อ อืม
แต่ถ้าการ การออกกำลังกายเนี่ยคือการดึงพลังงานที่เราเก็บมาใช้
ครับ
ครับแล้วทำให้อะดรีนาลีนหลั่งได้ก็คือสารแห่งความสุขมันจะหลั่งอ่า
อ๋อ
ทำไมเราถึงออกกำลังกายเสร็จเราถึงรู้สึกแบบหลับสนิท เพราะว่าสารแห่งความสุขเราหลั่งมาทำให้ร่างกายเรานะครับก็คือการนอนเนี่ยไม่มีปัญหา
สารแห่งความสุข
อ่านะครับคราวนี้เนี่ยกลับมาหน่อยหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายมีสองรูปแบบนะครับก็คือแบบ
ครับ
cardio กับเป็น weight training cardio จะเน้นเรื่องของการเผาผลาญเป็นหลัก
อืม
แต่ถ้า weight training ก็คือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ
การออกกำลังกายหรือว่าที่ดีเนี่ยมันจะต้องทั้งเผาผลาญและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกันนะครับทำยังไงให้ให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น
ใช่คือ ครับ
กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นโปรตีนอ่ามากล้ามอ่ากล้ามเนื้อจะเป็นแหล่งทำงานถ้าปรากฏนะครับดูง่ายๆว่าระหว่างคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะกับคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยพวกนี้ก็จะแตกต่างกันถ้าพวกที่มีกล้ามเนื้อเยอะพวกนี้จะ
ครับ ใช่ครับ
active อยู่ตลอดเวลา
ใช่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 
แต่ถ้าคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยพวกนี้ก็จะเป็นไงครับ
ก็จะ
เฉื่อยอ่าครับผม
เฉื่อยครับ คือทีเนี้ยเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันไม่อยากมีกล้ามเลยฉันกลัวการเล่นเวทนะครับก็คืออยากจะแนะนำอย่างที่อาจารย์บอกไปเลยว่าคือเราไม่ได้เล่นหนักๆเนาะแต่ว่าเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมี afterburn effect หรือว่าทำยังไงให้ร่างกายเนี่ยมันมีระบบเผาผลาญเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ มี ใช่ครับ
อืม น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ นอกจากการนับแคลแล้วก็การคำนวณพลังงานนะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่อยากจะรู้เรื่องรายละเอียดอย่างนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่อินโฟกราฟิกนะครับใน Facebook ของ Tops Thailand เนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะ Healthy Food นะครับเป็นโซนหนึ่งนะครับใน
ครับ
Tops ใน Super Hall ใน Super Central Hall นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่กำลังสนใจในเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วก็ superfood อะไรแบบนี้เนี่ยก็อยากจะให้ลองไปเดินเล่นแถวนั้นดูนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันมีสารอาหารหลาย ๆ อย่างมากๆเลย
ครับ
ที่อาจจะช่วยในเรื่องของแบบนี้เนาะแล้วก็อยากจะให้อาจารย์นะครับ ช่วยสรุปเรื่องของแคลนิดนึงนะครับว่า
อ่ะ ครับ
ฉลากเนี่ยอ่านยังไงครับอาจารย์สำหรับใครที่แบบเดินไปแถว Healthy Food แล้วก็ นึกถึงอาจารย์ขึ้นมา เราจะรู้ยังไงเราจะอ่านยังไงนะครับ
ครับ ก็คือตัวแคลเนี่ยคือพลังงานดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือการกินพลังงานให้ให้เหมาะสม
ครับ
ดังนั้นการเลือกพลังงานตอนกินเนี่ยมีความสำคัญนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยในฉลากโภชนาการสิ่งสำคัญที่อยากให้ดูนะครับก็คือดูง่ายที่สุดก็คือด้านหน้ามันจะมีสี่ช่องหลักๆนะครับมันจะมีพลังงาน
ครับผม ครับ
มีเรื่องของนะครับมีเรื่องของน้ำตาล
อ๋อ
มีเรื่องของไขมัน มีเรื่องของโซเดียม โซเดียมก็คือเกลือนะครับให้ดูว่าอาหารที่เราหยิบขึ้นมาหนึ่งซองเนี่ยนะครับมีพลังงานเท่าไหร่
ครับ อืม
เขาแนะนำให้รับประทานกี่ครั้ง
ครับผม
กี่ครั้งหรือกี่คนนะครับให้เราดูแล้วก็แบ่งเป็นพอชั่นนะอ่าเป็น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 เสิร์ฟออกมานะครับถ้าปรากฏว่าซองนั้นให้ทานครั้งเดียวก็โอเคจบครั้งเดียวได้พลังงานเท่านี้
อืม ครับ
แต่ถ้าในนั้นบอกว่าให้ทานสามครั้ง แสดงว่าเราต้องกินสามครั้งเพื่อให้ได้พลังงานหารครึ่ง
อืม
ด้านหน้าซองจะเป็นการโชว์พลังงานทั้งหมด แต่ถ้าอยากรู้แต่ละอ่าแต่ละหนึ่งหน่วยก็ให้ไปดูด้านหลัง แต่ด้านหลังค่อนข้างที่จะดูยาก เพราะว่าตัวอาจจะขนาดเล็กเราเลยมีด้านหน้านะครับมาเป็นตัวตัวเลือกให้นะครับ ซึ่งตัวแคลนะครับ keyword ของแคลในวันนี้เนี่ยมันก็คือการดูเรื่องของพลังงานเป็นหลักการกินพลังงานให้เหมาะสม
ครับ
และใช้ให้เหมาะสมเพื่อเรื่องของการลดน้ำหนักหรือเรื่องของการดูแลสุขภาพ
อืม ครับ
นะครับผม
คือนอกจากโซน Healthy Food แล้วเนี่ยนะครับ คือผมก็ชอบไปเดินที่ Tops บ่อยมากๆเลย
ครับ
ผมก็จะชอบไปเดินดูตามฉลากหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มันมีสินค้าหลายตัวมากๆเลยนะที่ที่เขาใส่ใจในเรื่องของแคลอรี่ท
ครับ
ี่ต่ำมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อที่ท็อปนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเขามีมาตรการป้องกันโควิด
อ่า
อย่างดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะเป็นกังวลในเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมไปเดินบ่อยจริงๆ แล้วก็จะเห็นนะครับว่าพนักงานใส่ถุงมือใส่แมสใส่หน้ากากเฟซชิลด์อะไรตลอดเลยนะครับ
เฟสชิล ครับ
มีการตรวจวัดไข้แอลกอฮอล์อะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจบกันที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
ในเรื่องของแคลแล้วก็วิธีการลดความอ้วนหรือเพิ่มน้ำหนัก อันนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้gameplay จะไปแล้วนะครับกับอาจารย์ก๊อฟนะครับ เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันใหม่ Product On Shelf Story นะครับวันนั้นวันนี้ไปแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผม
บ๊ายบา
ครับผมสวัสดีครับ
ย